ให้ เอฟ ซี ดูโหนะคะ
หมุน ยกสูง
อ้าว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 
นี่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 
สูง
ว้าเก่งมาก
นี่นี่นี่
หมุน
เลยนะคะ
หมุน ยกขาด้วยเตะด้วย สูงเออ
โอ้
หมุนไป
วัดสวักวัดสวักวัดหน้าวัดสวัก
ก็
มาตื่น
พบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม
ขับรถมาถึงแล้ว
ก็ต้องขอบคุณ
โอ้น้องไทยได้ลูก
คุณ น้อย จากสมุทรปราการด้วยนะครับที่สนับสนุน สับปะรด
เอาไทยลูก
ก็ผมก็จะแบ่งคนละครึ่งกับ น้องคำแพงกับน้องใจบุญนะครับแบ่งคนละครึ่งนะครับ ก็เพิ่งมาถึง สั่งไปหลายวันแล้วครับ น้ากำลังเอามาส่ง มาจากพัทยาเลยครับ เดินทางมานี่ก็ประมาณห้าร้อยกว่าโลนะครับ มาถึงบ้านเราครับ สะอาดปลอดภัยไร้สารพิษไหม
ไร้สารพิษครับ สับปะรดพัทยาช้างอยู่ที่นู่นกินยี่สิบสามสิบปีแล้วอ้วนสมบูรณ์ ไม่มีกรด
ครับผม
คือกรดมันกรดมันน้อยมันไม่ค่อยมีกรดที่เท่าไหร่เพราะว่าสับปะรดนี้มันเขาปลูกแบบ
คือความใจเลย
เขาใช้ยาแบบฮอร์โมนครับบำรุง ไม่ไม่ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าฆ่าอะไร เป็นฮอร์โมนบำรุงต้นบำรุงลูก
ครับผม
แล้วช้างมันกินมันก็อ้วน ไม่มีสารเจือปน ช้างกิน อยู่นู่นก็กินแต่หญ้าไอ้สับปะรด
ไปไปบ่มัดไปเฮียงเฮียงเนื้อชื่อ
กับ สับปะรดกับหญ้านี่แหละผสมกันครับ
ไม่บ่มัดกระจังเด้อ
กินแล้วมันอ้วนดีครับ
เอ้ยมาคือระบายคือ
มันมีสับปะรดกินทุกวันยิ่งดีเลย
ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่สนับสนุนอาหารของน้องช้างมาให้นะครับ
เพราะว่ามัน
ก็เราก็ไม่ได้เอาไปไหนนะครับ
พ่อพ่อ
ทั้งหมดนี่เราซื้อทั้งทั้งหมดเลยนะครับ
พอแล้วพ่อ ฮะ
เดี๋ยวเราลงแค่
ไม่ตะกระบะนะตะหน้าดิ
แค่นี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่ง
ตะไปหรือตะป้อน
เดี๋ยวเราจะไปลงให้น้องคำแพงด้วยนะครับ
ตาก้อน ตาไปตาก้อนเลย
ป้อน
เดี๋ยวเราจะ
ตะป้อนคือตะคือตะ
เออเดี๋ยวที่ที่อันนี้
ซื้อกล้วยมาด้วยแล้วเราจะป้อนอาหารให้น้องคำแพงกับน้องใจบุญให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับ ครับ
กับเรานะคะในช่องกวยอาเจียงพายแก้วพายสักใบนะคะ
ไม่อยากตีอะไร
ก็ วันนี้นะคะ พาน้องใจบุญ น้องเล็กของบ้านเรานะคะ อายุแปดขวบแล้วนะคะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ สนับสนุนเป็นค่าอาหารช้างนะคะ
ครับผม
วันนี้เราก็ได้ซื้อเป็น
สับปะรด
สับปะรดนะคะ
ครับผมมานี่ครับสับปะรด
นี่ค่ะสับปะรด
มีเยอะครับ
มาให้
น้องช้างทั้งหมดเลยครับ
ครอบ น้องช้างครอบครัวกวยอาเจียงนะคะ
ครับทุกเชือกแล้วครับ
ทุกเชือกเลยได้กินให้อิ่มกันทั่วหน้า
ครับ
แล้วก็มีกล้วยนะคะหอมๆเนี่ย เอามาให้น้องใจบุญได้ทาน ค่ะ อันนี้เรามีกล้วยหอมๆมาให้น้องใจบุญนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปป้อน
น้องคำแพง
น้องคำแพงด้วยเดี๋ยวเราจะเก็บผ้ามาฝาก
ฮะ
ยับจุนเน่หวานลูกยับจุนเน่หวาน
จัดก่อนเอง
มามาอ่ะ กินให้หมดนะลูกนะเอา ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มอบค่าอาหารให้กับเรา ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะพี่น้อยนะคะจากจังหวัดสมุทรปราการ
ครับผม
ก็ ช่องกวยเจียงก็ไม่มีอะไรจะ ตอบแทนนะคะนอกจากคำว่าขอบคุณ
ก็ขอให้คุณพี่ น้อย
เอาให้หมดเอาให้หมด
สมุทรปราการก็ให้มีสุขภาพพลามัยแข็งแรงนะครับ คิดเงิน
ค่ะ
ได้เงินคิดทองได้ทองนะครับ ก็ให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับ
ค่ะ บุญกุศลที่ให้ช้างในวันนี้ก็ขอให้
ก็ ก็
กลับไป ย้อนกลับไปคืนให้กับพี่น้อยร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ อันนี้น้องช้างเราได้อิ่ม
น้องใจบุญนี่ ไม่สนใจเลยครับกินอย่างเดียวเลย
กินอย่างเดียวเลยค่ะ
เรื่องกินเรื่องใหญ่
ดู ดูขนของเขานะคะ ยาวมากเลย
ขนยาวมากเลยครับ
เขาเป็นน้องของ พี่แก้วนะคะ พลายแก้วน้องสาว โอ้กินอย่างเดียวเลย
เออ
ดูดูพี่ควานถ่าย ขนหางยาวมากเลย
ดูขนหางสิครับ
เป็นช้างที่ลักษณะสวยเชือกหนึ่งนะคะ
ยาวเป็นศอกเลย ยาวเป็นศอกเลยนะครับนี่ขนหางนี่ ขนหางขนตัวครับขนตัวก็ยาวครับ
ช้าง ช้างแค่แปดปีแต่ขนยาวมากเลยนะคะ
ดูขนตัวเขาสิครับนี่ ยาวมากเลย ขนหัวขนตัวครับ
โอ้หมดแล้วลูกหมดแล้ว
เปลี่ยนรางวัล
ดูขนหัวเขาสิครับ
กินหมดตะกร้าเลยดูค่ะ
ไปกับบุญห้าพัน
เมื่อกี้เต็มตะกร้าเลยนะคะพี่ควาน หมดแล้ว
ตาเขาสิ
ห้าพันไป
หมดแล้วค่ะหมดแล้วหมดแล้ว
ทางโต๊ะแล้วคือไปหกห้าพัน
ขอบคุณก่อนหนูขอบคุณก่อนหนู
ไม่จริงเลยขอบขอบคุณเร็ว
ขอบคุณก่อนขอบคุณ
ขอบคุณนะนะขอบคุณเร็วสวัสดีเร็วสวยเร็ว สวยเร็วสวัสดีสวัสดีสวย
วันนี้เรามาหา น้องคำแพง
อีลาอีลา
อีหลาคำแพงนะคะก็มีกล้วยมาฝากน้องด้วยนะคะ กล้วยนี้ก็มาจาก นะคะ
คุณ คุณน้อย
ผู้ใหญ่ใจดีนะคะสนับสนุน
ครับผม
ค่าอาหารให้กับ น้องช้างครอบครัวกวยอาเจียงนะคะ ก็วันนี้เราซื้อเป็นกล้วยนะคะมาให้น้องคำแพงสูงหน่อยลูกสูงหน่อยกินอย่างเดียวเลย
ครับ
ลูกสูง มุมมามากเลยนะคะ อร่อยไหมคะ โอ้ย
ดู
ยกโชว์โชว์
กินตะกละมากเลยเนี่ย
โชว์โชว์โชว์ น้องคำแพง
น้อง
อายุก็
สองปี
สอง สองปีกับห้าเดือนนะคะ
ครับผม
ท่านใดที่มาเที่ยวศูนย์โคชศึกษานะคะ มาหาน้องได้นะคะ น้องก็จะฝึกแสดงอยู่ อยู่ที่ศูนย์โคชศึกษา มาหาน้องได้เลยนะคะ ที่บ้านช้าง เดี๋ยวแม่ให้กิน ขอบคุณนะคะ
ค่ะสวัสดีห่วงเลยจ้า
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
ไม่หยุด
<laughs> ตะกละมากเลย อีหนูนี่
ไอ้หนูใจเย็นๆ เดี๋ยวตะกร้านี้แม่ให้หนูกินหมดเลยนะ
ก็วันนี้เป็น วันศุกร์นะครับ แต่ว่าแขกเยอะนะครับวันนี้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ สนับสนุนอาหารให้น้องช้างได้กินอิ่มนะคะ
ครับผม
ถ้าคำแพงพูดได้จะบอกว่าหนูอร่อยมากเลยนะคะสำหรับกล้วยวันนี้
ดูหุ่นน้องสิครับ ตะมุตะมิเลย
ตะมุตะมิอ้วนมากนะคะ
เออเมตตากัน
น้องก็สองปีห้าเดือนแล้วนะคะนี่ กำลังฝึกเรียนรู้นะคะ ฝึกแสดงกับพี่ๆใน ศูนย์โคชศึกษา
ฝึกกับพี่ๆบ่อพลอยพี่ๆจุ๊บแจงนะครับ
มาให้กำลังใจน้องได้นะคะ ท่านใดที่มาเที่ยวก็เชิญเลยนะคะที่ ศูนย์โคชอ่ะเอาอันนี้หมดเลย
โอ้กินอย่างเดียวเลย
จั่วก่อนก็จั่ว อ่ะยกสูงยกสูงไหนทำเป็นไหมเสียงด้วย เสียงก่อน
เลิก ไอ้เลิกเออยกล้อเนี่ย
จั่ว
ยกสูง
เสียงก่อนลูกเสียงก่อน
ยก
เสียง
สูง
อุ้ยเต้นด้วยนะคะ
เฮ้ย
ดูมีโชว์เต้นด้วย
สูง
น่ารักมากเลย อยากกินนะคะ ด้วยความที่อยากกิน
<laughs>
ยก
โอ้
ห่วงหว่าห่วงหว่า
มุนห่วงเป็นด้วยไหมคะพี่ควาน
อ้าวมุนวงก็ดีเหมือนกัน
อ๋อ เดี๋ยวพี่ควานทำให้ดูนะคะ
ยกสูง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแม่โอ้ยให้โชว์ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้กิน หนูต้องโชว์ให้ดูก่อนนะ
นั่นนะตะกะทำกินในระบบว่าเออดีจากมาจากนะ
ก็เด็กน้อยครับ
อ่าวันนี้คำแพงจะมาโชว์ความสามารถให้
บุญดี
พี่พี่แม่แม่
หมุนแล้ว
เอฟ ซี ดูโหนะคะ
หมุน ยกสูง
อ้าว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 
นี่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 
สูง
ว้าเก่งมาก
นี่นี่นี่
หมุน
เลยนะคะ
หมุน ยกขาด้วยเตะด้วย สูงเออ
โอ้
หมุนไป เออ
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องคำแพงด้วยนะคะ เก่งมากเลยอ่ะทำไปลูกทำไป
หมุน พอแล้วหมุน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ๋อพอแล้วบับอ่ะเปลี่ยน ขอบคุณค่ะ
พอค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะก่อน
จ้า
เออ น่ารักมากเลยนะคะ น้องช้าง โอ้ มีขนายออก ตอนนี้เราก็ มาหาพ่อพลายศักใบนะคะ ก็ต้อง ขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี นะคะ สนับสนุน ค่าอาหารให้กับ ครอบครัวชาวช้างช่องกวยอาเจียงนะคะ ก็ควานหมายของเราก็ได้ จัดการนะคะนี่ เราสั่งซื้อนะคะ เป็นสับปะรดนะคะ เรา สั่งมาจากพัทยานะคะ เป็นของ ญาติๆนะคะ ตัดมาจากพัทยาเพิ่งมาถึงนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ ฝนตกนะคะ รถเข้าไม่ได้ วันนี้อาหารของน้องช้างเราถึงบ้านแล้วนะคะ เราก็ได้นำให้ กับช้างกินนะคะ เราแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งเราไว้ที่บ้านนะคะ แล้วก็ แบ่งเป็นสองส่วนนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็แบ่งมาให้น้องคำแพงกับ พี่ศักใบ นะคะ คือเราอยู่กันคนละบ้านนะคะ พี่ศักใบกับน้องคำแพงเนี่ย คุณพ่อดูแลอยู่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ดูแลอยู่ ของเราอยู่อีกบ้านอีกหลังหนึ่ง เราอยู่ที่บ้านยี่สิบหลัง ก็ต้องขอ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณจากใจช่องกวยอาเจียงเลย พี่น้อยสมุทรปราการนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆ ขอให้พี่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ทำกิจการงานใดขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอให้ผลบุญนี้ย้อนกลับคืนให้พี่เป็นร้อยเท่าสิบเท่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ
ฮะ
ทางนี้ทางนี้
ติด ติดแก้มเลยน่ากินมาก
ฮะ
โอ้โห
ตาตาตาใช่ตาใช่เออ
ขอบคุณค่ากำแพง
ตามแม่เลยลูกเอ้ย
กินอย่างเดียวเลยครับไม่สนใจเลย เรื่องกินนี่เรื่องใหญ่
ขอบคุณนะคะคำแพงขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ากำแพง
ขอบคุณยังไง
ไอยอนไม่อันนี้
เห็นไหมตามันกุด
ก็เราไปให้คุณ
อ่ะออนแม่ไอ้วะ
ดีวะ
มัน
ถ้าโดนตะเกียบทางนี้อยู่
เดี๋ยวให้แม่ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ จ้า ค่ะหน่อยเร็ว เดี๋ยว
วันนี้เอาความน่ารักของน้องคำแพงมาฝากเร่งดิ
ค่ะลง จ้า กดชุงค่ะ
วันนี้ความน่ารักของน้องคำแพงมาฝาก เอฟ ซี นะคะ เป็นกำลังใจให้ พวกเราชาวช้างนะคะ ทุกคนทุกท่านเลย แล้วก็แวะมาเยี่ยม เอามาเอากล้วยหอมๆมาฝากน้องคำแพงได้นะคะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ
กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ
วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม
สวัสดีก่อนลูก สวัสดีก่อน
ดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะก่อน
จ้า
ครับผม
จ้า
ขากล้วยด้วยขากล้วย
ขากล้วยด้วยขากล้วยด้วย
นอนลง
ขากล้วยยังไงโอ้
นี่ นอนลง อากรอไอ้ดีกว่า
ครับผม